กลับมาแล้ว
เอาละครับกลับสู่รายการของเรานะครับกิ๊กดูสงครามเพลงนะฮะเมื่อกี้ฟังน้อง
ครับ ครับ
เอฟ เอ็ม จากศรีสะเกษร้องไปแล้ว
โอ้โห สถานหัวใจเหลือเกิน
หวั่นไหวเลยแหละการที่อยู่อันดับหนึ่งแล้วแบบต้องอาจจะต้องลงอันดับสอง
ต้องลงมาหน่อยนึง
ไหวหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะฮะเดี๋ยวไปคุยกับตัวแทนจากลพบุรีก่อนนะครับสารวัตรฝ่ายอำนวยการตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรีนะครับร้อยตำรวจเอกอาทิตย์เทียนสิริสวัสดีครับพี่ครับ
อ่า ครับ สวัสดีครับ
คือเรารู้อยู่แล้วลพบุรีถ้าเกิดได้หนึ่งล้านไปจะไปซื้อเป็นพวกเครื่องดนตรีให้
สำหรับผู้กองเนาะ ครับทำวงดนตรีให้เด็กๆ
แล้วก็ชุมชนสัมพันธ์ด้วยเพื่อต้านภัยยาเสพติดวันนี้เราตามอยู่แปดคะแนนแล้วพี่มีอะไร
มีอะไรจะให้ความมั่นใจกับชาวลพบุรีบ้างครับ
อ่า
ก็เชื่อมั่นในตัวน้องพึ่งนะครับทำดีมาตลอดแล้วคงทำดีต่อไปพร้อมกองเชียร์พวกเราทุกคนสู้เต็มที่ครับชาวลพบุรี
ครับ อ่า บอกแล้วว่าไม่หวั่นไหว
ไม่หวั่นไหวแม้ไฟจี้
อ่า
โอเคขอให้โชคดีนะฮะน้องพึ่งลพบุรีครับ
แสงนวลนวลชวนให้คนคลั่งไคล้ ดูเรื่องวิไล แสนสุขใส นุ่มอ่อนนี่หรือเขาเรียกว่าแสงนีออนที่คนบ้านป่าคาดอนเข้ามานอน ลงแสง
ข้าวก่อนมากล่องเสียงอักเสบ
อ่า แต่ร้องดีมาก
ได้คะแนนไปเก้าร้อยเก้าสิบแปดคะแนนจากพันฮะอ่า
ร้องซะไม่ป่วยเลยร้องซะดูไม่ออกว่าป่วย
นะฮะหายป่วยยัง
หายแล้วค่ะ
ถามจริงมีหวั่นไหวไหมพึ่งมีหวั่นไหว
เออ
เมื่อกี้เขาร้องดีนะดีนะดีป่ะ
ก็ ก็ต้องทำให้เต็มที่เหมือนกันค่ะเพราะว่าเราก็เป็นแชมป์กันมาแล้วเราก็
อ่าแชมป์มาแล้วนะ
ต้องทำให้เต็มที่ค่ะ
เว้ย
นะ
วันนี้ก็สู้สุดใจค่ะ
เอาเว้ย อ่า
นะอ่าโอเคเตรียมเตรียมเพลงอะไรมาร้อง
เต็มที่เต็มที่
คืนนี้เมื่อปีกลายค่ะ
ของ
ก็เป็นไกด์ของคุณแม่พุ่มพวงนะคะแต่ว่าวันนี้จะใช้ดนตรีของต่ายอรไทยค่ะ
อ่าโอเคขอให้โชคดีคืนนี้เมื่อปีกลายพึ่งลพบุรีครับเชิญ
โอเค เชิญครับ
งานวัดปีกลายมีแฟนเคียงกายเดินเที่ยวนิ้วก้อยเรียวเรียว มีเธอคล้องเกี่ยวก้อยเดิน แต่ ปีนี้มันดูเขินเขิน ไม่มีคู่เดินเชิญชมเที่ยวงานปีนี้ลิเก ดนตรีเขามีคนล้น และภา พยนตร์ มีคนชมอย่างสำราญ เพื่อนสาวๆเขาอารมณ์หวาน ใบหน้าเบิกบานเพราะมีแฟนเกี่ยวแขนจูจี เศร้า เศร้าแต่เราคนเดียว ขาดผู้เดินเที่ยวเดินเกี่ยวก้อยชมงานนี้มองเห็นลิเก ร้องจีบกันอยู่จูจี ฉันต้องหลับตาปี คิดถึงคืนนี้เมื่อปีกลาย เคยเข้าคลอกกัน ชิงช้าสวรรค์ก็ มี โทคำคืนนี้ไม่มีเธอนั่งเคียงกาย ปิด ทองพระดูใจให้หาย ไม่มีเพื่อนชายเหมือนปีกลายมาร่วมปิดทอง
โอเค เป็นมวยก็มั่นใจเลย
อ่า
ต่างฝ่ายต่างมั่นใจตอนนี้
เมื่อกี้กลัวว่าเมื่อกี้ใครบอกนะว่าพึ่งต้องหนักใจใช่ไหม
ฮะ
อืม
แต่ตอนนี้พี่ว่า เอฟ เอ็ม หนักใจว่ะ
<laughs>
โอ้โหพี่ตอนไม่ใช่ เอฟ เอ็ม แต่พี่ก็หนักใจ เพราะว่าว่าเขาดีแล้ว
เออ
พึ่งเขาก็ดีแต่ตินิดเดียว
เออ คือ
เขาต้องนุ่งกระโปรง
<laughs>
ร้องเพลงลูกทุ่งต้องนุ่งกระโปรง
ร้องไม่ได้ เขาไม่ถนัด
ไม่
เขาไม่ถนัด
ไม่พี่เขาร้องเพลงงานวัดพี่เดี๋ยวก่อนจะดีไซน์ไม่ได้พี่
ทำไมเหรอ ร้องดีทั้งสองคนเลยดีมากดีน้อยเก็บไว้ในใจแต่ร้องดีทั้งคู่
เออใช่ไหมใช่ไหม อ่า อ่าโอเคสมจิตเป็นไงฟังเมื่อกี้เห็นโอ้โหช่วง
ดีทั้งคู่เอาแล้วเว้ย
โอ้โหครับตอนที่เสียงสูงครับสถานใจจริงๆนะฮะ
เออ
แต่มีข้อเล็กน้อยครับที่อารมณ์เพลง
อืม
เศร้าตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับน้องอยู่อารมณ์เดียว
อืม อืม
ไม่มียิ้มไม่มีอะไรเลยนะครับก็อยากให้มีอารมณ์มองคนดูบ้างน้องอยู่กับตัวเองอยู่กับตัวเองอย่างเดียวเลยนะครับแต่เสียงนี่เพราะมาก
อืม อืม อ่าโอเคโอเค
โอเค
คุณตั๊กว่าไงคุณตั๊ก
ถ้าที่ฟังดูนะครับ
ครับ
บอกได้เลยว่า พื้นพื้น
อ๋อเหรอธรรมดาเงี้ยเหรอ
ไม่หมายถึงว่าฟังเขาร้องดิฉันเนี่ยกลายเป็นพื้นพื้นไป พึ่งพี่ตั๊กชอบเวลาหนูร้องเพลงเวลาพึ่งร้องแล้วพึ่งหลับตาเงี้ยพี่ก็เป็นเหมือนพึ่งเหมือนกันมันจะอยู่กับอารมณ์เพลงมันอยู่กับเพลงเพลงนี้มันเศร้าเข้าใจด้วยมันเศร้านะคะมันเศร้ามันก็เลยจะต้อง
เถียงกันจะละเถียงกันจะละกรรมการ
พึ่งจ้า รักพึ่งมากจนพี่เนี่ยเมื่อกี้นั่งฟังเธอร้องไปเนี่ยแต่งกลอนให้พึ่งไว้อันหนึ่ง
เอาโห
ว่า
เป็นโครงสี่หยาบคายนะคะ
มีแต่โครงสี่สุภาพ
เสียงไพเราะจากฉันไม่ใช่เสียงไมเคิลแจ็คสันคนโก้ไม่ใช่เสียงเบิร์ดหรือว่าเสียงเสกโลโซแต่เป็นเสียงโกโก้จากน้องพึ่งเอง
รัก รักพึ่ง รักพึ่ง รักพึ่งเขาบอกว่าอย่างนี้ฮะ
ทำไม
น้ำขึ้นให้รีบตักรู้สึกรักให้รีบบอก ยังคงรักน้องพึ่งอยู่ในเรื่องของการแสดงทั้งการร้องทุกสิ่งทุกอย่างก็ยังคงเห็นด้วยกับพี่ตั๊กไม่เห็นด้วยกับพี่สมจิตนิดนึงต้องไม่เห็นด้วยเผื่อเขาจะต้องไม่ต้องมาแล้ว ล้อเล่นคือคือรู้สึกว่าการถ่ายทอดอารมณ์ทุกๆครั้งที่น้องพึ่งถ่ายทอดอารมณ์นี่มีร้อยได้เกินร้อยทุกครั้งเสียงร้องไม่ต้องพูดถึงเพราะมันเกินร้อยทะลุไปหมื่นแล้ว สิ่งหนึ่งที่บอกน้องพึ่งไปแล้วก็บอกหลายๆคนนะครับว่าความสำเร็จเนี่ยจะได้มาเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเง็กเซียนเนี่ยปุงโหลือ
อืม
พรสวรรค์ให้มาอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับก็คืออาจจะเป็นโชคหรือว่าเฮง
ครับ
แต่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือนั้นก็คือการฝึกฝนนะครับเพราะฉะนั้นเคล็ดลับของชัยชนะง่ายมากมีแค่สามข้อนะครับท่องไว้เลยนะครับหนึ่งก็คือฝึกฝน
ฮะ
สองฝึกฝนและสามฝึกฝนครับฝาก
โอเคครับ
น้องพึ่งครับ น้องพึ่งเป็นคนที่มีคุณภาพการร้องเป็นมาตรฐานอยู่แล้วไม่ว่าจะร้องเมื่อไหร่เพลงอะไรยังไงก็ตามตัวที่จะเป็นตัวแปรทำให้วันไหนร้องดีมากหรือดีปกติอยู่ตรงที่การตีความเนื้อเพลงแต่ละประโยคแต่ละท่อน แล้ววางอารมณ์นี้เนี่ยเห็นด้วยกับคุณสมจิตคือมันมีอารมณ์เดียวสำหรับผมเนี่ยผมรู้สึกว่าเพลงนี้มันเป็นคืนนี้เมื่อปีกลายใช่ไหมมันย้อนระลึกถึง อดีตอันหวานชื่น เราต้องแสดงความรู้สึกที่ว่าพอนึกถึงปั๊บ
มีความสุขก่อน
เออมันต้องมีความสุขก่อนช่วงแรกพอจบท่อนสองจะบอกว่าแต่วันนี้ไม่มีเหมือนเมื่อคืนนี้เมื่อปีกลายเนี่ยถึงจะเริ่มเข้าไปสู่อารมณ์ที่อธิบายความว่าแล้วฉันทำไมถึงเศร้าเพราะมันไม่มี นะครับอันคือเรื่องของอารมณ์เป็นเรื่องเดียวที่วันนี้รู้สึกได้แต่ถ้าพูดถึงการร้องผมเชื่อว่ากรรมการให้คะแนนยากมากวันนี้พึ่งก็สุดยอดตามมาตรฐานตัวเองครับ
เอาละครับ
โอเคครับ
แม่เป็นมวยก็
ต้องบอกว่านักร้องสองคนนี้ทั้ง เอฟ เอ็ม แล้วก็น้องพึ่งนี่ถือว่าเป็นคนที่ทำคะแนนได้สูงมากๆในการแข่งขันของกิ๊กดู๋สงครามเพลงต้องบอกว่าอย่างนั้น
ครับต่างฝ่ายต่างมั่นใจว่าออกอาวุธได้ดีทั้งคู่นะครับใครจะได้คะแนนพอที่จะเป็นที่หนึ่งของตารางช่วงหน้ากลับมาดูกันเลยครับ
แจกทั่วไทยเวลาใกล้เข้ามาเหลือไม่กี่สัปดาห์แล้วนะครับ โชคป้ายแดงกับกะทิอร่อยดี แจกของรางวัลมูลค่ากว่า หนึ่งล้านบาท ทุกสัปดาห์ แจกสร้อยคอทองคำมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท ห้ารางวัล ทุกสิ้นเดือนแจกยามาฮ่าฟีโน่มูลค่า ห้าหมื่น บาท หนึ่งคัน รางวัลใหญ่รถยนต์นิสสันมาร์ชหนึ่งคัน เขียนชื่อที่อยู่และหมายเลขโทรศัพท์ที่บนกล่อง ยู เอช ที หรือถุงพลาสติกของกะทิอร่อยดีได้ภาษาไทยขนาดใดก็ได้ แล้วส่งมาที่ตู้บนหนึ่งปตสคลองจันทน์บางกะปิกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่ศูนย์ชิ้นส่วนกล่องกะทิอร่อยดีทุกชิ้นหลังจากจบแคมเปญจะนำไปทำแผ่นหลังคาเพื่อบริจาคให้สาธารณประโยชน์ต่อไป และแน่นอนครับสัปดาห์นี้ขอเรียนเชิญคุณศศิวรรณนวลศรีผู้จัดการฝ่ายขายและการตลาดในประเทศมามอบโชคประจำสัปดาห์ภาคใดจะเป็นผู้โชคดีมาลุ้นกันเลยครับ รายชื่อผู้โชคดีที่ได้รับสร้อยคอทองคำมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทปรากฏอยู่หน้าจอแล้วนะครับขอแสดงความยินดีด้วยส่งกันเข้ามาเยอะๆนะครับอย่าช้าแจกแบบนี้ทุกสัปดาห์ทุกภาคทั่วไทยโชคป้ายแดงกับกะทิอร่อยดี